สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านเข้าไปที่ตรงช่องนะครับ จากนั้นไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ 8 มิลแปรงเบอร์ 2 วาล์วเยอรมัน การ test ลูกแล้วก็เจ้าตัว M4 นะครับ EP นี้ก็ เนื่องจากสมาชิกหลายท่านนะครับ ทักมา ตั้งแต่ผมทำคลิป เรื่องการโกงนะครับ ก็เลยอยากจะให้แนะนำการประกอบ เองขึ้นมาเองจาก Lazada นะครับ ว่าทำยังไง โอเคนะครับ EP นี้ผมจะมาสอน แบบ คร่าวๆนะครับ ถามว่าละเอียด ทำได้ไหมมันผมไม่อยากจะชี้เป้านะครับว่า ร้านเป็นร้านอะไร ครับสาเหตุเกิดจาก เราทำนี่มันยังไม่ถูกกฎหมายนะครับถ้าผมไปชี้เป้าอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ ท่านไปจับเขาเนี่ยผมก็ซวยไปด้วยนะครับ เหมือนกับว่าผมเป็นคนชี้เป้า ให้เจ้าหน้าที่ไปจับเขานะครับ ผมก็เลย ไม่อยากจะเอ่ยชื่อร้านนะครับ ว่าเป็นร้านอะไรที่ผมจะแนะนำขึ้นมาในวันนี้ และอีกอย่างคือ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านนะครับ สักร้านเลยนะครับ ผมอยากจะมา สอนวิธีการประกอบ โดยการหางานจาก Lazada กับ Shopee เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเริ่มแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกที่ท่านจำเป็นต้องมี นั่นก็คือโหลดค้อนไกนะครับ ถ้าท่านงบน้อยๆก็เอาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมมีนะครับ ตัวเหลือน่าจะเหลืออยู่ประมาณ ตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นงายิงทรายนะครับ ที่ว่าจะปล่อยออกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานแล้ว นะครับ ถ้างบน้อยเราก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับ โหลดแยกค้อนไกนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครงบเยอะๆหน่อยนะครับ ให้เล่นตามรูปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ Lazada หรือว่า Shopee นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า โหลดค้อนไก PCP นะครับ มันก็จะขึ้นมา มันอาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ร้านใน Lazada หรือว่า Shopee มันจะโดนปิดเยอะนะครับ แต่ใน Shopee มีเยอะกว่า Lazada นะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ Shopee ก็ได้ โหลดค้อนไกนะครับ มันขึ้นพิมพ์หานะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมา ให้ท่านเลือกเอาว่าท่านจะเลือก แบบไหนนะครับ ตามรูปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมไม่บอกนะครับว่าเป็นร้านไหน ให้ท่านไปหาเอง เป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นโหลด โหลดค้อนไกนะครับ ของงานของค่ายหนึ่งนะครับ งาน ก็ถือว่างานตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใช้ดีอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณตามราคานะครับ 5,500 นะครับ ตามนี้นะครับ ราคาส่วนมาก ถ้าเป็นงาน ตัวนี้น่าจะเป็นโหลดติดค้อนนะครับ โหลดติดค้อน โหลดแยกค้อนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเป็นงานดิบ ยิงซะงานดิบแบบผมอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ หลัก 3,000 นะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 3,000 ราคาจะถูกลงมาอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ การใช้งานต่างกันไหมใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่เรื่องความสวยงาม เราอยากมี PCP นี่เราก็อยากจะได้อันที่แบบ สวยๆไปเลยหนึ่งตัว ถ้าคนมีงบเยอะนะครับ แต่ถ้าคนงบไม่เยอะเราก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน หลังจากที่เราไปซื้อโหลดค้อนไกมาเห็นไหมครับ ตามรูปเลย ซื้อมาแล้วเราดูแล้วเราชอบแล้วก็สั่งซื้อ ทีเนี้ย เราจะต้องดูนะครับ เห็นไหมครับ เลข2กับเลข3นะครับ มันคืออะไร เลข2ก็คือ โหลดค้อนไกเบอร์2เลข3ก็คือโหลดค้อนไกเบอร์3นะครับ เข้าใจไหมครับ เบอร์2กับเบอร์3มันต่างกันยังไง ผมเคยทำคลิปแล้ว นั่นก็คือ เข็ม กับโหลด2ตัวนะครับ ที่ต่างกันแค่นี้นะครับ แล้วก็ ลำแล้วก็ลูกนะครับ ที่ว่าเราต้องใช้แยกกัน นะครับ ทีนี้เราดูโหลดค้อนไกแล้วเรามาดูข้อมูลของมันใช่ไหมครับตามรูปนะครับ ข้อมูลของมันจะบอกว่า โหลดตัวนี้ลึกเท่าไหร่ รูของรูโหลดเท่าไหร่นะครับ รูของครอบเท่าไหร่พูดผิดนะครับรูของครอบเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่มันจะมีบอกเห็นไหมครับ ตามรูปนะครับ อันนี้คือ12 75เห็นไหมครับ คือเราดูรายละเอียดเอาไว้เพื่อที่เราจะไปทำครอบลำนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับ ว่าสเปคมันเป็นยังไง เวลาเราทำครอบลำเราก็เอาข้อมูลจุดนี้ไปให้ช่างทำนะฮะ โอเค หลังจากที่เราได้โหลดค้อนไกเสร็จแล้วนะครับ กดสั่งไปเลย5,500นะครับชิ้นแรก ต่อมาชิ้นที่2นะครับ เซตที่2แล้วกันเดี๋ยวว่าชิ้นที่2นะครับ เซตแรกคือโหลดค้อนไกนะครับ เซตแรกเลย ผมย้ำหลายครั้งแล้วว่าพยายามซื้อค่ายเดียวกันท่านเลือกมาหนึ่งค่ายครับค่ายไหนก็ได้นะครับ ที่ท่านชอบ เห็นว่าสวยท่านมีงบ ท่านซื้อมาเลยโหลดค้อนไกเสร็จแล้ว เซตต่อไปจะเป็น วาล์วนะครับ วาล์วจะเป็นหัววาล์ว20 มิลนะครับ ส่วนมากแล้วผมสังเกตใน Lazada ตรงหัววาล์วตัวนี้จะขนาด 20 มิลหมดนะครับ ค้อนเจ้าตัวโหลดค้อนไกนี่ส่วนมากก็จะเป็น รู 20 มิลหมด รูตรงนี้นะครับ มันจะเข้ากับ วาล์วตัวนี้ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ เข้ามาอย่างนี้ได้ ตามรูปเลยนะครับ เห็นไหมครับวาล์วตัวเดียว ท่านได้วาล์วเสร็จท่านก็เอาเล็กนะครับ เห็นไหมครับเล็ก ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น วาล์วปรับนอกนะครับวาล์วปรับนอกมันจะมีเล็กในตัว นะครับตัวนี้ก็จะ ซื้อถังมาประกอบเสร็จเลยจบเลยนะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็น วาล์วที่ไม่มีเล็กนะครับเราก็ต้องซื้อเล็กมานะครับเล็กนี่ก็ตามรูปเลยนะครับ เกลียวตามรูปเลยนะครับตามรูปเลยเล็กเป็นเม็ดพวกเล็กเพนบอลเนี่ยสามารถใช้กับ วาล์วได้ทุกตัวนะครับเกือบจะทุกตัวแล้วกันส่วนมากผมดูแล้ว แล้วก็ถังนะครับ3ตัวหรือ ถังก็ เวลาท่านดูมันจะมีถังสลิมกับถังธรรมดานะครับให้ท่านดูขนาดของมันคือ60มิลลิเมตรกับ61มิลลิเมตรนะครับ ถ้าท่านไปเอาถังที่มันขนาด50มิลลิเมตรมามันจะเป็นถังสลิมนะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่อยากจะพลาดนะครับง่ายๆเลยตามรูปเลยนะครับมันจะมี วาล์วเล็กถังเขาขายเป็นเซตนะครับตัวนี้จะชัวร์เลยครับ วาล์วเล็กถังท่านเอาตัวนี้นะตามรูปมาใส่กับตัวนี้ได้เลยนะครับวาล์วเล็กถังเข้ามาใส่มันจะได้กันพอดีเป๊ะเลยนะครับ นะครับแค่นี้นะครับท่านไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะใส่กันได้ไหมเล็กกับไอ้วาล์วกับเล็กกับถังมันจะใส่กันได้ไหมท่านจะซื้อผิดไหม ท่านซื้อแบบนี้มานะครับแบบที่ผมให้ดูในรูปนะครับเขาจะขายเป็นเซตเลยแล้วท่าน อ่านตรงข้อมูลของมันนะครับว่าขนาดถัง60มิลลิเมตรความโตของถังท่านก็เลือกเอาเลยจะเอา จุด3จุด2จุด แล้วแต่ท่านชอบนะครับชอบถังใหญ่ก็เอาเยอะๆหน่อยนะครับ พอท่านได้สองชุดใช่ไหมครับชุดแรกเป็นชุดนี้ ชุดที่สองเป็น วาล์วเล็กถัง ต่อไปชุดที่สามนะครับ พานท้ายกับกิ๊บมือนะครับตามรูปเลยนะครับท่านก็ซื้อสองตัวนี้มาพานท้ายกับกิ๊บมือเนี่ย สามารถใส่กับ ท้ายของพวกนี้ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ท่านไม่ต้องไปสนท่านไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเข้าไม่ได้ หรืออีกข้อหนึ่งก็คือ ให้ท่านถามนะครับการถามพ่อค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ต้องมาถามผมนะครับถามคนขายเลย ถามคนขายเลยนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งข้อดีเลย ท่านเข้าไปที่ ตรง ช่องที่เขาขายวาล์วเล็กถัง แล้วก็กดตรงร้านค้าของเขานะครับเห็นไหมครับมุมด้านล่างเขียนว่าร้านค้าท่านกดเข้าไป ด้านในจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ PCP ทุกชิ้นนะครับยิ่งท่านซื้อร้านเดียวเลย ค่าขนส่งท่านก็จะถูกลง อาจจะได้ส่วนลดด้วยซ้ำนะครับให้ท่านซื้อร้านเดียวเลยไม่ว่าจะเป็น วาล์วเล็กถัง กิ๊บมือพานท้าย นะครับพอท่านได้เสร็จแล้วสิ่งสุดท้ายก็คือ ลำกับครอบลำกับครอบก็ตามรูปนะครับ แต่ลำกับครอบช่วงนี้โดนปิดไปเกือบหมดทุกร้านแล้วนะครับถ้าใครหาไม่ได้ทักผมมานะครับผมพอจะหาช่วยท่านได้ ผมไม่ได้มีนะครับผมไม่ได้มีลำกับครอบนะครับแต่ผมพอรู้จักคนที่เขามีนะครับถ้าท่านหาไม่ได้จริงๆนะครับทักมาได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็ ท่านได้ ลำครอบ มาใส่แล้ว วาล์วเล็กถังท่านก็เป็นเซตหนึ่งมาใส่แล้วโหลดค้อนไกลท่านก็เป็นเซตแล้วกิ๊บมือพานท้ายแค่นี้ท่านก็สามารถประกอบ PCP ตาม Lazada ตาม Shopee ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเข้ากันได้ไหมเพราะว่าผมแนะนำให้ท่านซื้อเป็นเซตนะครับ ซื้อเป็นเซตเลยเซตโหลดค้อนไกลเซต ถังเล็กวาล์วเซต ลำครอบเซตกิ๊บมือนะครับทุกอย่างมันจะเป็นเซตของมันเลยมันจะง่ายกว่าการที่เราจะไป ไปซื้อวาล์วร้านนี้ไปซื้อเล็กอีกร้านหนึ่งไปซื้อถังอีกร้านหนึ่งสุดท้ายมาประกอบเข้ากันอ้าวเอามาผิดรุ่นอีก ใช้งานไม่ได้นะครับพยายามซื้อเป็นเซตนะครับเซต1เซต2เซต3เซตจะมีอยู่4เซตนะครับโหลดค้อนไกลถังเล็กวาล์ว ลำครอบกิ๊บมือพานท้ายแค่นี้จบนะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะประกอบ PCP ขึ้นมาเองไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้ากันไม่ได้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องถามพ่อค้าด้วยนะครับ ว่าผมมีเอารูปตัวเนี้ยเอารูปของเราเนี่ย ไปให้เขาดูถามยังไง ตรงมุมด้านล่างจะนะครับมันจะมีคำว่าแชทนะครับอยู่ข้างๆกับร้านนะฮะเขียนคำว่าแชทอยู่ท่านกดแชทเข้าไปไปถามว่าพ่อค้าถ่ายรูปโหลดค้อนไกลเราไปพ่อค้าครับ ผมมีตัวนี้เราสามารถใส่กับ วาล์วเล็กถังของท่านได้ไหมของพ่อค้าได้ไหมพ่อค้าก็จะตอบมาให้ถ้าใส่ได้ท่านก็ซื้อมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็มาประกอบ แล้วก็ค่อยมาจูนกันทีหลังนะครับโอเคนะครับ EP นี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้แนะนำราคาไม่ได้แนะนำร้านให้ท่านดูเอานะครับ อย่างที่บอกนะครับผมไม่อยากจะไป เอ่ยชื่อเขาเอ่ยชื่อของใครลงในคลิปนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันทีหลังนะครับโอเคนะครับ EP นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ